ตั้งโรงสีข้าวขนาดรุ่น KT 216 นะครับ สีได้ทั้งข้าวขาวข้าวกล้องนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งการเฮ็ดงานของโรงสีกันนะครับ ตอนนี้เราทดลองเครื่อง ก็แนะนำวิธีการใช้ให้ลูกค้าเพิ่นนะครับ ก็สิเห็นว่าหม่องนี้เป็นหม่องเทข้าวนะครับ เทข้าวเปลือกนะครับผม ก็ขึ้นมาตู้เป่านะครับ ตู้เป่าทำความสะอาดข้าวเปลือกนะครับ ลงมาตะแกรงร่อนนะครับผม ตะแกรงร่อนนะครับ เปิดขึ้นนิดหน่อยต่อครับ เปิดขึ้นนิดหน่อยครับ ทำกันละเอียดนะครับผม ตะแกรงโยกขนาด 16 ช่องนะครับ มอเตอร์มิตซู 10 แรงครับ หัวกระเทาะสเปคตัวนี้ก็หัวกระเทาะขนาด 6 คูณ 9 นิ้วนะครับ ส่วนหัวขัดขาวก็ 24 นิ้วนะครับ 24 นิ้วนะครับ ครับ เดี๋ยวพาเบิ่งข้าวนะครับ ตัวนี้มีระบบปรับข้าวที่ 1 2 ได้นะครับ คัดข้าวที่ 1 เฮาหมุนมาทางซ้ายนะครับ ช่องนี้ก็จะหายไปนะครับ
อ๋อ ไป
ข้าวก็สวยงามครับผม ถ้าเฮาจะคัด เฮาก็ปิดไว้นะครับ กลายเป็นข้าวคัดนะครับ ตอนนี้เฮาหรี่ไว้นะครับ เพราะว่าเฮาแนะนำการใช้งานของลูกค้าอยู่นะครับ เดี๋ยวจังใดเฮาสิเร่งเครื่องเทื่อหนึ่งนะครับ ตอนนี้ไฟก็อยู่ที่ 220 กินแค่ 17 แอมป์นะครับ ไฟแค่ 17 แอมป์นะครับ เนี่ยสามารถปล่อยได้อีกนะครับ แล้วเฮาเดินเครื่องเบาๆนะครับ เพื่อทดลองเครื่อง แนะนำการใช้งานให้ลูกค้า เดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งข้างบนกันนะครับ ตอนนี้ใช้งานกันนะครับผม คือหัวกระเทาะขนาด 6 คูณ 9 นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็สิเป็นปรับได้คือยางจะเข้านะครับ ปรับขวาที่ได้ยางออกนะครับ เดี๋ยวลงไปข้างล่างกันครับผม ตอนนี้น้องเขาก็แนะนำการใช้งานนะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งรอบๆ อีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ เบิ่งตัวเครื่องเฮารอบๆ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพอช่วงแนะนำเพิ่นเสร็จแล้ว เฮาก็สิได้ปล่อยข้าวให้เต็มที่ แล้วเบิ่งกระแสไฟอีกเทื่อนึงนะครับ นี่คือตู้เป่าทำความสะอาดข้าวเปลือกนะครับ ตู้แกบนะครับผม